พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด เช่นเคยครับ ความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับทุกท่าน ทุกเวลานะครับ ภาพที่เห็นนี่คือพระ ในชุดของพระกุ วัดภุมรินทร์กุฎีทอง อัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ บอกท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกว่า ผมมีโอกาสดีๆนะครับ เข้าไปกราบหลวงพ่อถาวร ท่านเจ้าวาดวัดกุฎีทองนะครับ องค์ก่อนนะครับ ท่านมีเมตตามากๆนะครับ มีอะไรท่านมักจะ แนะนำมักจะบอก นะครับ เล่าเรื่องต่างๆ ความศักดิ์สิทธิ์ ปาฏิหาริย์ของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และ ความศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ วัดภูมิรินทร์กุฎีทองแห่งนี้ครับ วันนี้ผมนำ เสียงของหลวงพ่อ นะครับคำพูด หลวงพ่อเล่าเหตุการณ์ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับพระกรุนะครับ หลวงปู่ทวด หรือ พระสมเด็จหรืออื่นๆนะครับ มากมาย ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อนะครับ ที่ท่านเมตตาให้ สัมภาษณ์ผมไว้ วันนี้ผมนำมาเผยแพร่ อีกครั้งหนึ่ง เอาละครับ ไม่เยินเยอะนะครับ พาท่านไปชมไปฟังเสียงนะครับ หลวงพ่อถาวร นะครับ พูดให้สัมภาษณ์ไว้อย่างไรนะครับ เชิญครับ
แล้วก็ เจริญ ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์เจริญทั้ง หน้าที่การงาน ค้าขายก็ดีอะไรก็ดีดีหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้โปรโมทนะเป็นเรื่องจริงแต่สิ่งเหล่านี้ คนกลับมาเล่าให้ฟัง ไม่ใช่เราไปรู้เอง มีแต่คนกลับมาเล่าให้ฟัง ทีนี้ระหว่างดำเนินการซ่อมไปเนี่ย ช่างได้เกิดไปเห็นวัตถุมงคลอยู่ใต้องค์พระ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพระอะไรบ้าง เห็นแต่บาทซ้อนกันอยู่ แปดเก้าลูก บาทพระบิณฑบาต ซ่อนซ้อนกันอยู่ใต้องค์พระ อดีตหลวงพ่อเก่าๆบรรจุไว้หรือใครบรรจุไว้อะไรเงี้ย ผมไม่กล้าหยิบออกมาเดี๋ยวก็จะเข้าใจว่า หยิบฉวยเอาของวัดไปอะไรประมาณนี้ เราก็ลงไปดู ลงไปดูว่า บอกคุณลุง ช่างสมว่า ตอนนี้อย่าเพิ่งไปแตะต้อง เดี๋ยวให้มันมืดๆค่ำๆ แล้วค่อยย้ายออกเดี๋ยวคนจะฮือฮา ก็งั้น ทีนี้ก็พอมืดๆก็ค่ำประมาณสักสองสามทุ่มก็ไปเอาออก เอาออกก็ยกบาตรออกมาก็มาเห็นหลวงปู่ทวด ที่อยู่ในบาตร มีพระยอดธงบ้างมีหลวงปู่ทวดบ้าง มีพระท่ากระดานบ้าง มีมเหสพระมเหสวนบ้างอะไรสลับกันอยู่ก็ ก็เอาขึ้นมาไว้ปกติก็ไม่ได้บอกใคร ไม่ได้บอกใครหรอกเพราะว่า พระในส่วนมากมันมันเปียกน้ำอ่ะ มันชื้นไอ้น้ำมันก็ไม่ได้งามสวยอะไรตอนนั้น ก็เอาขึ้นมามีคนแนะนำว่าเอา พรมมาปูหลวงพ่อแล้วกระดาษหนังสือพิมพ์ปู แล้วก็เอาผึ่งแดดผึ่งลมไว้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะแข็งก็แห้งเหมือนกัน แล้วก็ทำตามเขาบางคนก็แนะนำให้เอาหมกข้าวสาร เอาข้าวสารมากบให้ข้าวสารมันดูดความชื้นออกอะไรเงี้ย ก็ทำตามคนเขามาบอกอะไรเงี้ย ก็มีเซียนพระมาดู เซียนพระมาดูก็ หลวงพ่อปล่อยราคาเท่านี้เมื่อไหร่หลวงพ่อจะมีเงินสร้างวัดเสร็จสักที ขึ้นไปเลยองค์ละสองพันลงพันห้า อืมเนี่ยจริงๆแล้วเขาปล่อยกันหลักหมื่นหลักแสนก็มีอะไรเงี้ย ก็เป็นที่มาของเซียนพระรู้กันทั่วไป บางทีเซียนพระดังๆเลย ก็เคยแอบมาดูแล้วก็ พอแอบมาดูเสร็จแล้วกลับไปก็ส่งคน มาขอเปลี่ยนขอเช่าจากเราไป อ่า อาตมาภาพก็ เอาลงไปโบสถ์เนี่ยคัดเอาองค์สวยๆลงไปนะพระชำรุดพระหน้าตาไม่ค่อยสวยก็ไม่เอาลงไป